สวัสดีค่ะ มาพบกับ Wonder Girl Trader กับการวิเคราะห์ แผนการเทรดในวันจันทร์ที่ 28 ตุลาคม 2567 แนวทางในวันจันทร์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ มาดู และก็ติดตามกันนะ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุนทุกครั้ง นะคะ มาดูแผนใน เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ เราให้แนวทางกับทุกท่านไปอยู่ 2 แนวทางนะคะ แนวทางแรกเนี่ยนะคะ เรามองว่าใน Time Frame H4 เรามองว่าถ้าราคาได้หลุด นะคะ จาก แนวรับ นะคะ ที่โซนราคา 2710 ถึง 2700 นะคะ แล้วก็เบรกลงมาได้ กรณีนี้นะคะ เราจะ เห็นนะคะ รูปแบบของการกลับตัวลงนะคะ ที่เรียกว่า Head and Shoulder นะคะ แต่พอมาช่วงตลาด อเมริกา นะคะ เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยลงมาทดสอบนะคะ บริเวณที่ ราคา 2717 ไม่ผ่านนะคะ แล้วก็มีการ กลับขึ้นไป นะคะ มีแรงซื้อกลับขึ้นไปที่โซนแนวต้านนะคะ 2739 ถึง 2745 แล้วก็ปิด ตลาดไป อยู่ที่ราคา 2747 ซึ่งรูปแบบที่เราเห็นว่าจะเป็นรูปแบบการกลับตัว Head and Shoulder นะคะ ก็ไม่ เป็น รูปแบบที่สมบูรณ์แบบ นะคะ เพราะฉะนั้นรูปแบบการกลับตัว ลงก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ เรามาดู แนวทางในวันจันทร์ว่า แผนของเรานะคะในการเทรดจะมี แนวทางเป็นอย่างไรนะคะ มาวิเคราะห์ในแต่ละ time frame กันเลย Time frame มัน นะคะ เราจะเหลืออีก 4 วันนะคะ Time frame มันแท่งนี้ นะคะ ก็จะปิด หรือจบนะคะ ต้องลุ้นนะคะว่า ราคาจะปรับตัวขึ้นไป สังเกตนะคะใน Time frame มันเนี่ย นะคะ ราคาได้ปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง นะคะ ตั้งแต่เดือน มีนานะคะ ต้นปีนี้นะคะ มีนามาจนถึงเดือนนี้ เดือนนี้ก็เดือนตุลาคมนะคะ ก็ประมาณ 7 เดือนที่ผ่านมานะคะ ราคาใน Time Frame Month นะคะ สังเกตนะคะ RSI จะอยู่ในโซน Overbought นะคะ Overbought ก็คือโซนราคาที่มีแรงซื้อที่มากเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครจะบายแถวๆนี้นะคะ ก็ควรที่จะ ระมัดระวัง นะคะ กันหน่อยเนาะ อ่ะ ต่อไปใน time frame week ใน time frame week นะคะ เราจะเห็นว่าแท่งเทียนนะคะ ช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ราคาก็จะมีการปรับตัวขึ้นมานะคะ อย่างต่อเนื่องจากแนวรับนะคะ บริเวณ 2653 นะคะ ปรับตัวขึ้นมานะคะ จนมาถึงสัปดาห์นี้ก็ปิดด้วยแท่งเขียวนะคะ ที่มีไส้ข้างบนแล้วก็ข้างล่างเล็กน้อยนะคะ แล้วส่วนใน RSI นะคะ เห็นไหมคะ RSI ก็อยู่ในโซน Overbought เหมือนกันนะคะ เพราะนั้นเนี่ย time frame week time frame month นะคะ ราคาเนี่ยได้บ่งบอกแล้วนะคะว่าแรงซื้อเนี่ยอยู่ในโซน overbought แล้วนะคะ แต่ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปได้อีกนะคะ เพราะว่าใน time frame month และ time frame week เนี่ยนะลักษณะของ RSI สามารถนะคะดีดขึ้นไปนิดนึงนะคะ ราคาก็ขึ้นไปได้มากพอสมควรเนาะนะคะ เดี๋ยวเรามาย่อยมาดูใน time frame H4 นะ time frame day นะคะในส่วนของ time frame day นะคะ เราจะเห็นเหมือนกันนะคะว่าที่ผ่านมานะคะ 4 วัน 4 แท่งที่ผ่านมาเห็นไหมคะ ราคาก็มีแรงซื้อแรงขายสลับกันขึ้นลงบริเวณโซน 2720 นะคะ แล้วก็กลับตัวขึ้นไปนะคะ ที่บริเวณ 2751 ก็มีการ sideway เนาะนะคะ ยังไม่ได้เลือกทางว่าจะเบรกขึ้นหรือเบรกลงในฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ จะขึ้นไปทำ all time high อีกไหมนะคะ แต่ว่าถ้าดูสัญญาณจาก RSI นะคะ ก็เข้าสู่โซน overbought เหมือนกัน แต่ก็ยังไม่มาก เขามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปได้นะคะ ปรับตัวขึ้นไปได้อยู่นะคะ เพราะว่าระยะราคาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้กรอบเนาะ ก็คือระยะถ้าดูจากแท่งเทียนนะคะ กรอบตรงเนี้ยนะคะ เป็นกรอบราคาที่เขาบอกว่าราคายังไม่ได้เลือกทางเนาะ ก็อยู่ที่ว่าบอกว่าราคากำลัง sideway อยู่ในกรอบนี้นะคะ ก็คือกรอบราคาที่เขา sideway หรือพักตัวใน time frame day นะคะ ยังไม่ได้เบรกสามารถจะเบรกขึ้นไปต่อนะคะ หรือเนาะจะเบรกขึ้นต่อนะคะ หรือจะเบรกลงมาข้างล่างนะคะ ก็ต้องดูข้อย่อยเข้าไปดูใน time frame เล็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ ย้อนไปดู time frame month อีกรอบหนึ่งนะคะ เราสังเกตนะ ถ้า time frame month นะคะ ลองปรับแท่งเป็นกราฟเส้นนะคะ สังเกตเนาะใน time frame month นะคะเขายังไม่สร้าง high นะคะ ต้องรอให้จบแท่ง month นะคะ ซึ่งจะต้องจบในวันที่ 31 ตุลาคมนี้นะคะ เราจะรู้ว่า แท่ง month เนี่ย time frame month เนี่ยทำ high ที่ราคาเท่าไหร่ ถ้ายังไม่ทำ high ในวันที่ 31 ก็ต้องรอไปอีก 1 เดือน นะคะ ก็คือเดือนพฤศจิกายน เนาะ ส่วน time frame week มาดู time frame week เช่นกันนะคะ time frame week พอปรับเป็นกราฟเส้น นะคะ เราก็ยังเห็น high ยังไม่ชัดเจนเนาะ นะคะ ก็ยังสามารถขึ้นไปต่อได้ นะคะ เพราะนั้นเนี่ย ราคาใน time frame week ของแท่งสัปดาห์หน้านะคะ ก็จะสามารถพิจารณาได้ก็คือจบแท่งในวันศุกร์ นะคะ มันก็สามารถขึ้นขึ้นลงลงแถวเนี้ย นะคะ จนจะจบแท่ง week ก็ใช้ระยะเวลา 5 วันนะคะ อันนี้ปรับให้ดูเป็นกราฟเส้นนะคะ ส่วน time frame day ใน time frame day เราก็จะมองเห็นนะ สังเกตเห็นเนาะ เห็นหัวของกราฟเส้นเนาะ นะคะ บริเวณที่เป็นหัวของกราฟเส้นนะคะ ซึ่งจะต้องรอวันจันทร์แท่งวันจันทร์อีกแท่งหนึ่งนะคะ ว่าเขาจะสร้าง high ที่บริเวณไหนหรือทำหัวที่บริเวณไหนนะคะ ตอนนี้ เราเห็น low ละนะคะ บริเวณที่เป็น low ของเขา คือบริเวณนี้ นะคะ ส่วนหัวล่าสุดหัวก่อนหน้านะคะคือตรงนี้ ตอนนี้เขายังไม่สร้างนะคะ แต่ขึ้นมาที่บริเวณ high เดิม นะคะ ที่เขาทำหัวไว้นะคะ คือบริเวณ 2749 นั่นเองนะคะ อันนี้การปรับ กราฟเส้น เพื่อดู high แล้วก็ดู low นะคะ ในส่วนใน time frame H4 นะคะ ใน time frame H4 ราคาก็จะ มีการปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะ อยู่ในโซน ช่วงนี้ นะคะ ตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมาราคานะคะ ได้ทำ all time high แล้วก็มีการปรับตัวลงมานะคะ หรือมีแรงเทขายอย่างรุนแรงนะคะ กลับมาเกือบถึง 2,700 เนาะ นะคะ จากราคาที่ขึ้นไปทดสอบก็คือบริเวณ 2757 นะคะ นี่ก็คือ high ล่าสุด นะคะ ก็เกือบ 6,000 จุด เกือบ 5,000 กว่าจุด นะคะ แล้วก็มีการปรับตัวขึ้นลงนะคะ ถ้าเรามองเห็นนะคะ ตอนนี้ถ้ามองดูแท่งเทียน ใน time frame H4 นะคะ สังเกตเห็นสัญญาณ RSI นะคะ ก็จะอยู่ในบริเวณ ช่วง ระดับ 50 เนาะ นะคะ ระดับ 50 นะคะ ก็ราคา พออยู่ระดับ 50 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ราคาก็มีการปรับตัวขึ้นนะคะ จากแนวรับนะคะ 2719 271617 นะคะ ขึ้นไปนะคะ อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็กำลังเข้าสู่โซน Overbought ก็คือมีแรงขายที่มากเกินไป สังเกตนะ ถ้าใครมองออกเป็น pattern นะคะ ตอนนี้มองภาพ H4 นะคะ ก็จะมองเห็นเป็น pattern Double Bottom Double Bottom เป็นยังไงนะคะ ที่เคย ถ้าใครอยู่ในกลุ่มสนทนานะคะ ก็จะเห็นการวิเคราะห์แผนเวลาเข้าไปดูใน Time Frame เล็กก็จะบอกอยู่บ่อยๆ แล้ว pattern ตัวนี้เขาก็เรียกว่า Double Bottom หรือเรียกง่ายๆก็คือตัว W เห็นไหมคะ มองเห็นไหมนะคะ ตรงบริเวณไหนนะคะเนี่ยแสดงว่าถ้าเรามองเป็น Double Bottom นะคะ ราคาก็มีโอกาสนะ ถ้าเกิดว่าเขาสามารถทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้ มีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านเดิมนะคะ ซึ่งบริเวณนี้ บริเวณราคาตรงนี้นะคะ 2738 นะคะ 2738 ถึงบริเวณ 2733 ก็ประมาณ 2730 นะคะ บริเวณนี้เขาเรียกว่าบริเวณ neckline นะคะ ของ pattern กลับตัวขึ้นนะ เรียกว่า double bottom นะคะ อันนี้โซนราคา เดี๋ยวชี้ให้เนาะนะคะ 2733 นะคะ ถึง 2739 หรือ 40 ประมาณนั้นนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นบริเวณ neckline เนาะนะคะ ถ้าตอนนี้ราคายืนเหนือบริเวณ neckline ได้แล้วนะคะ ถ้าราคาจะขึ้นต่อนะคะ แผนในวันจันทร์ ถ้าราคาจะขึ้นต่อ ราคาจะต้องมีการปรับตัวลงมาไม่ผ่านแนวบริเวณ neckline แล้วก็มีการกลับขึ้นไปนะคะ อาจจะทดสอบแนวต้านเดิมหรือนะคะ ทะลุแนวต้านเดิมขึ้นไปนะคะ แผนในวันจันทร์นะคะ มองเป็นแบบนี้เนาะนะคะ บริเวณโซนแนวต้านเดิมนะคะ เอาบริเวณปลายไส้เลยละกันนะคะ มองจุดย่อจุดแรกนะคะ โซนที่2ที่เราจะมองย่อนะคะ มาดูโซนนี้นะคะ เดี๋ยวตีให้ตีกรอบให้เนาะ โซนบริเวณนี้ อันนี้โซนบริเวณราคา 2723 นะคะ อยู่ที่ประมาณ 2723 2725 ก็ได้นะ 2723 นะบริเวณ แนวเนื้อเทียนตรงนี้เนาะ เอาปลายไส้ละกัน แนวเนื้อเทียนหรือปลายไส้ก็ได้ค่ะ อยู่ที่บริเวณ 2717 นะคะ ถึง 2713 มี 2 โซนราคานะคะ ถ้าราคากลับตัวลงมานะคะ เราจะรอ เข้า buy ถ้าดูใน time frame H4 นะคะ มุมมองในวันจันทร์ นะคะ เรามอง H4 เนี่ยเป็น pattern Double Bottom หรือเป็นตัว W บริเวณ neckline ก็คือราคา 2733 ถึง 2739 นะคะ ในอันนี้ใน time frame H4 นะคะ มาดูใน time frame H1 ก็จะขยาย time frame H4 นะคะ เราดูส่วนของ RSI นะคะ RSI ก็จะเข้าสู่กำลังจะเข้าสู่ โซน overbought เหมือนกันนะคะ แต่ก็มีโอกาสที่จะทะลุเกิน 70 นะคะ มีโอกาสที่ทะลุเกิน 70 เพราะนั้น RSI ขยับนิดเดียวนะ คืออย่างที่เคยบอกนะคะ ราคาก็สามารถขึ้นไปได้เป็นพันจุด นะคะ เพราะนั้นรูปแบบใน H1 ก็มองเป็น Double Bottom ได้ เหมือนกันนะคะ โซนราคาก็อยู่ที่โซนประมาณนี้นะคะ เพราะนั้นจุดที่ให้ก็ให้นักลงทุนเนี่ยบวกลบ 200-300 จุด นะคะ เพราะตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวลงนะ สรุปแผนเทรดในวันจันทร์ที่ 28 ตุลาคม 2567 นะคะ มุมมองในการเทรดวันจันทร์นะคะ เรามองว่าเป็นรูปแบบ pattern การกลับตัวเป็น Double Bottom นะคะ จุดที่เรามองนะคะ เปิดตลาดมาให้สังเกตนะคะ ในวันจันทร์เช้าอาจจะกระโดดขึ้นไปนะคะ หรือดีดขึ้นไปก่อนนะคะ หรือย่อขึ้นไปก่อนนะคะ ต้องสังเกตใน time frame เล็ก M5 M15 นะเข้าดูนะคะ สัญญาณแรง ซื้อแรงขาย นะคะ ก็มองว่านะคะมีโอกาสย่อให้รอ buy ตรงบริเวณ neckline นะคะ บริเวณที่ราคา 2733 ถึง 2739 นะคะ แล้วก็โซนที่ 2 ก็คือ 2713 และก็ 2717 นะคะ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุนทุกครั้ง นะคะ ก็อยากให้มีบทวิเคราะห์ดีๆ แนวทางในการวิเคราะห์แผนการเทรดทองคำคู่เงินนะคะ ก็ขอ เป็นกำลังใจให้ Wonder Girl Trader นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Wonder Girl Trader ในการทำบทวิเคราะห์แผนเทรดทองคำทุกๆวัน นะคะ ก็วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ มาทักทายกับ Wonder Girl Trader ได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ